โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามากินหอยแครงกันนะครับผม นี่ครับตาแบบใหญ่ๆเลยครับดู นี่นะครับแต่ผมจะกินแบบสุกๆนะครับผมกินแบบ กึ่งสุกกึ่งดิบไม่ได้เดี๋ยวเราเน้นกินกันแบบสุกๆมาเลยครับ นี่นะครับทุกคนอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะครับตำเองนะครับ เราบอกว่าสุดยอด มันไม่ใช่ว่าน้ำจิ้มมันเป็นน้ำราดนะครับ เราน้ำราดนี่แหละมา นี่นะครับ จ้วงเข้าไป เสร็จมากทุกคน นี่นะครับ ผักชีครับ นี่ครับตาใหญ่ๆเลย จะบอกว่าสุดยอด เขาว่าตัวเล็กอร่อยกว่าผมว่าไม่จริงนะครับ ตัวใหญ่อร่อยกว่าเยอะ นี่นะครับ คุเลคุเลคุเล นี่ ไอตัวนี้มันอร่อยนะครับ เป็นเอ็นของมัน หรือว่ามันจะเป็นตัวยึดติดกับตัวหอยกับเปลือกหอยครับ ตามด้วยผักนะครับ อยากจะบอกว่าแบบ อร่อยสุดๆ ไปกันต่อครับอย่ารอช้า นี่นะครับนี่ทุกคนที่ผมว่าอร่อยอร่อยเนี่ยนี่ มันจะเป็นเอ็นตัวนี้นะครับเนี่ย ผมเห็นไหม เนี่ยเอ็นตัวเนี้ยที่ยึดติดกับตัวหอยเนี่ย เดี๋ยวจะบอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ครับนี่ตัวนี้ ตัวไหนในตัวนี้ที่มันตัวยึดติดกับตัวหอยนะครับเนี่ยตัวนี้อร่อยมากผมชอบมาก กินกับน้ำจิ้ม น้ำยำ โคเลโคเลนะครับ สุดยอดมากคน ตามด้วยผักแก้มนะครับผักชี ผมจะมีต้นหอมด้วยครับ ไม่มีอะไรสุดเท่านี้นะครับทุกคน นี่แหละ ร่วงครับ ร่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับ มันโคตรได้น้ำได้เนื้อทุกคน ตามด้วยผัก โคตรฟินอ่ะทุกคน ตามกับผักเนี่ยแบบ โคตรอร่อยอ่ะแบบ ได้ความ นุ่มได้ความกรอบจากผัก ได้น้ำราดแบบอร่อยอร่อย ภาษาใต้เขาเรียกว่าควินครับควิน ควินนะครับ ผักยางกรอบอ่ะทุกคน เดี๋ยว ผมจะบอกว่าน้ำซอสในเปลือกมะนาวแบบเนี้ย ทุกคนสุดยอด นี่แหละ ร่วงครับ ร่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับ มันโคตรได้น้ำได้เนื้อทุกคน ตามด้วยผัก โคตรฟินอ่ะทุกคน ตำกับผักเนี่ยแบบ โคตรอร่อยอ่ะแบบ ได้ความ นุ่มได้ความกรอบจากผัก ได้น้ำราดแบบอร่อยอร่อย ภาษาใต้เขาเรียกว่าควินครับควิน ควินนะครับ ผักยางกรอบอ่ะทุกคน ดู ผมจะบอกว่าน้ำซอสในเปลือกมะนาวแบบเนี้ย ทุกคนสุดยอด นี่แหละทุกคน ของอร่อย พลาดได้ยังไง นี่ครับตาใหญ่ๆเลย ดูดูดู นี่แหละ ได้น้ำได้เนื้อทุกคน สุดยอด ไปครับ ตามด้วยต้นหอมครับ ผักกาดขาว ผมอยากจะบอกว่าบางคนที่ไม่กินมะเขือเทศนะครับผมอยากให้กินนะครับในส้มตำในอะไรในน้ำยำที่เขาใส่ให้ มันอร่อยนะครับมันทิ้งไม่ได้เลย ผมซื้อส้มตำไม่ว่าซื้อที่ไหนผมจะกินหมดมะเขือเทศ สุดยอดแล้วทุกคน อันนี้ก็จะตาเล็กลงมาหน่อยนะครับ ซื้อเหมามานะครับ นี่นะครับทุกคนไปกันต่อครับอย่าไปยอมนะครับ สวบเข้าให้ครับคุณ ผมอยากจะบอกว่าเวลาที่ผมกินพวกตำพวกยำอะไรพวกนี้ นี่คือทีเด็ดของผมเลยนะครับเนี่ย ต้นหอมผักชีกระเทียมอะไรพวกนี้ ผมว่ามันอร่อยมากนะครับทุกคน สวบเข้าให้ครับคุณ ผมอยากจะบอกว่าเวลาที่ผมกินพวกตำพวกยำอะไรพวกนี้ นี่คือทีเด็ดของผมเลยนะครับเนี่ย ต้นหอมผักชีกระเทียมอะไรพวกนี้ ผมว่ามันอร่อยมากนะครับทุกคน เนี่ย โลละ120นะครับเนี่ย หอยแครง แล้วผมจะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่หอยเลี้ยงนะครับเป็นหอยตามธรรมชาติที่เขาหามาตามธรรมชาตินะครับ เวลาขายเขาก็จะขายค่าไซส์ใหญ่บ้างเล็กบ้าง ราคาเดียวกัน120นี่ครับ ตาม ใหญ่ๆเลย จิ้มกับน้ำราดของเรา สุดๆก็ทุกคนเด็ดดูตา ไม่มีอะไร ฟินเท่านี้นะครับทุกคน ฟินมากๆ จะบอกว่าผม เผ็ดไหมเผ็ดนะครับแต่ผมทำเผ็ดมาพอดีเผ็ดที่ผมกำลังกินได้ สุดยอดครับมีแตงกวาด้วย เนี่ยนะครับ มันจะคาไซนะครับเนี่ย นี่ครับ เนี่ย ดูตา จ้วงเขาให้ครับ น้ำราดของเรา ซึ้งครับ น้ำตาไหล ไม่ใช่ซึ้งอะไรนะครับซึ้งในความอร่อยครับ ตามธรรมชาติ เพิ่งหาได้แล้วก็ซื้อมา นี่ครับสดๆเลย เนื้อเด้งสู้ฟันเนี่ยตัวนี้ที่ผมบอกว่าอร่อยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ อร่อย เป็นเอ็นของมัน มันจะยึดติดอยู่กับหอยกับเปลือกมัน นี่แหละสุดยอด ว่าหอยอร่อยแล้วไอ้ตัวนี้ไอ้พวกนี้อร่อยกว่า นี่ครับ ไปครับ สวบเข้าไปครับ ไม่มีอะไร ฟินเท่านี้นะครับทุกคน ฟินมากๆ จะบอกว่าผม เผ็ดไหมเผ็ดนะครับแต่ผมทำเผ็ดมาพอดีเผ็ดที่ผมกำลังกินได้ สุดยอดครับมีแตงกวาด้วย นี่นะครับ มันจะคาไซนะครับเนี่ย เนี่ย ดูตา ช่วงเขาให้ครับ น้ำราดของเรา ซึ้งครับ น้ำตาไหล ไม่ได้ซึ้งอะไรนะครับซึ้งในความอร่อยครับ ตามธรรมชาติ เพิ่งหาได้แล้วก็ซื้อมา นี่ครับสดๆเลย เนื้อเด้งสู้ฟันเนี่ยตัวนี้ที่ผมบอกว่าอร่อยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ อร่อย เป็นเอ็นของมัน มันจะยึดติดอยู่กับหอยกับเปลือกมัน นี่แหละสุดยอด ว่าหอยอร่อยแล้วไอ้ตัวนี้ไอ้พวกนี้อร่อยกว่า นี่ครับ ไปครับ สวบเข้าไปครับ ผักกาดครับผักกาดขาว นี่ครับคำแบบนี้เลย เราต้องกินคำแบบนี้นะถึงจะอร่อยเนี่ย ยอด ฟินมาก ทุกคน นี่แหละสิ่งที่ตามหา อร่อยสด นี่ครับทุกคน ทาแบบ ช้ำๆ เนื้อเด้งสู้ฟัน เนี่ยตัวนี้ที่ผมบอกว่าอร่อยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตัวนี้ อร่อย เป็นเอ็นของมัน มันจะยึดติดอยู่กับหอยกับเปลือกมัน นี่แหละสุดยอด ว่าหอยอร่อยแล้วไอ้ตัวนี้ไอ้พวกนี้อร่อยกว่า นี่ครับ ไปครับ สวบเข้าไปครับ ผักกาดครับผักกาดขาว นี่ครับคำแบบนี้เลย เราต้องกินคำแบบนี้นะถึงจะอร่อยเนี่ย ยอด ฟินมาก ทุกคน นี่แหละสิ่งที่ตามหา อร่อยสด นี่ครับทุกคน ทาแบบ ช้ำๆจ้วงเข้าไป โคตรฟินนะทุกคน ไม่แพงครับโลละ120ผมซื้อมา2 กิโลแต่นี่ผมเอามาทำกินบางส่วน นี่นะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมลืมกินเอ็นมันทุกคน นี่ จวงเข้าไปโคเล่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  สวบ นี่แหละทุกคน เนี่ยตัวนี้ ไม่รู้มองเห็นไหม เนี่ยมันจะติดอยู่กับหอยแบบนี้นะครับ ไม่หักครับ กัดเลย ไม่ทันใจความอร่อยนะครับ นี่ครับทุกคน ทิ้งไม่ได้เป็นตัวนี้ ช้ำๆ นี่ครับ นี่บน จิ้มลงไปแบบนี้ ฟิน อร่อย นี่นะครับ คน โอ้ยหมดแล้ว นี่ครับทุกคน ตบท้ายขอซดน้ำมันหน่อยนะ ผมยังไม่ได้ซดน้ำมันเอง ยอด โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว EP ต่อไปผมจะเอาอะไรมา ให้ทุกคนได้ รับชมและผมจะเอาอะไรมากินให้ทุกคนได้ดู ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ